ในการขับเคลื่อนรถยนต์รถยนต์เนี่ยต้องเคลื่อนที่โดยอาศัยกำลังจากเครื่องยนต์ ที่ส่งผ่านระบบถ่ายทอดส่งกำลังมานะครับ ส่งมายังล้อ และล้อก็อาศัยความเสียดทานที่เกิดขึ้นระหว่างยางกับผิวถนนเนี่ยทำให้เกิดการขับเคลื่อน ในขณะถ่ายทอดกำลังรถจึงเคลื่อนที่ได้อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ นี่ในขณะที่ รถกำลังขับเคลื่อนอยู่นั้นเนี่ยจะมีแรงต้านการเคลื่อนที่ที่มีทิศทางสวนกับแรงขับเคลื่อน โดยอาศัยกฎ ของนิวตันนะครับก็คือแรงขับเคลื่อนเนี่ยจะมีค่าเท่ากับแรงต้านทั้งหมด นั้นถ้าแรงขับเคลื่อนเนี่ย เกิดมีมากกว่าแรงต้านทั้งหมดในขณะนั้นเนี่ย ก็จะทำให้รถยนต์เนี่ย มีอัตราเร่งนะครับทำให้ความเร็วของรถเนี่ยเพิ่มขึ้น แต่ถ้าแรงขับเคลื่อนเกิดน้อยกว่าแรงต้านทั้งหมดในขณะนั้นเนี่ยรถยนต์ก็จะมีอัตราหน่วง ทำให้อัตราเร็วของรถเนี่ยลดลงได้นะครับ อันนี้แรงต้านการขับเคลื่อนหรือแรงต้านการเคลื่อนที่เหล่านี้ ที่เราจะศึกษากันเนี่ยนะครับก็จะมีด้วยกันสามตัว ก็มีตั้งแต่แรงต้านการหมุนของล้อนะครับ อันที่หนึ่งอันที่สองก็แรงต้านของอากาศ อันที่สามก็เป็นแรงต้านทางชันนะครับ ซึ่งทั้งสามตัวเนี่ยนอกจากสามตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ ยังมีแรงต้านอีกตัวหนึ่งคือแรงต้านความเฉื่อยเนี่ยซึ่งเป็นแรงต้านที่เกิดจากการสูญเสีย ของกำลังที่จะต้องเอาชนะความเฉื่อยของรถยนต์ที่มันวิ่งมานะครับเราเราจะเรียกว่าแรงต้านความเฉื่อยซึ่งตัวแรงต้านความเฉื่อยเนี่ยเดี๋ยวเราจะ พูดถึงอีกทีหนึ่ง ในเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะศึกษากันที่สามแรงนะครับก็คือแรงต้านการหมุนของล้อแล้วก็แรงต้านของอากาศและก็แรงต้านทางชันซึ่งเมื่อเรานำทั้งสามแรงเนี้ยมารวมกันเนี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับแรงขับเคลื่อน ที่ได้ของ รถคันนั้นนะครับผม